พี่รู้จักไหม เรียกกราฟเลยค่ะ
เบื้องหลังหลังจากที่แมคโครขึ้นแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> เบิ่งสภาพยูทูบเบอร์
พี่วุ่นบอกแน่
ล้างตีนล้างเกิบกันแซวซะโอ้ตาย
เกือบลาก
พี่ตีถามว่าเรียกกราฟคืออะไร
โอ้โห ขนาดรองรองเท้าเมียไม่เคยล้างนะคะ ทุกคนล้างรองเท้าให้สาวนุ่นเว้ยกูว่านายสัตว์
เอาแนวตั้งเอาแนวตั้งเด้อ ไปเลย
เออ
อ๋อ เสียตีหลังของเขาพ่อ เอาสิก็ล่างนะมันเปียกแล้วมันแห้งยาก
เบื้องหลัง
มันอัพได้นี่
เบื้องหลังยูทูบเบอร์นะคะ ตกตม ถ่ายคลิปแล้วตกตมมุนอกหลอก
ยูทูบเบอร์ตุกอ่ะ
น้ำฝนนี่นี่เพราะแม่น้ำอย่างเดียว
แล้วก็ไปตกตมอีกเด้
มาอย่ามาเลยอยู่
นี่แหละเบื้องหลังยูทูบเบอร์ประมาณนี้ทุกคน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตวิชาโตเบา
บอก
<laughs> ลำบากค่ะพี่น้องเอ้
เป็นเรื่องปกติที่ต้องมี
ย
ลงขอนลงโคลนนะคะทุกคนไป จะเป็นอย่างเงี้ย
ต่อไปเราก็เดินทางกลับบ้านนะคะ มื้อนี้ก็มาหลายช่องครับ นี่ก็จะเป็น เบื้องหลังหลังจากที่เอารถขึ้นแล้วนะคะ
ได้
ว่าแต่คนขับเป็นขึ้นไปโดนแล้ว
เสียท่อสวัสดีค่ะ
เอากุญแจรถมาเนี่ย เอออยากจะผมไปก่อน
ปล่อยทิ้งไว้นี่ละ
แต่ว่ามันรถไม่
เจ้าคือบ่ไล่เจ้าคือบ่ไล่เล่าขึ้นขับตั้งแต่กี้
เราบอกเราขึ้นครับแต่ตอนมันอยู่คุณล่ะแต่พอยังนั้นเราบ่ได้ยิน
อ๋อ
อันน้องบอกจะอยู่ในนี่แล้วเขาสิด่าว่า
คือบ่ไปขับเองมาติ
เองเหมือนกัน
คือว่าคือว่าให้เจ้าของเขาร้องก่อนสินะ
อ่า
อ่า
แม่นตอนกันสิฮู้ตอนเป็นเดไอ้เราหัน
จ้า
เจ้าคือมาแย่งซีนข่อยเฮ็ดหยังวะดิ
ตั้งแต่ถือกล้องมาเว้าเขาก็ยังมาบ่ลงไปซอย
เออ
เมียน อันนี้เขาปฏิวัติอยู่
อ่า
อันก็คือครับย่ออ่านย่ามันอีกขึ้นหรอไหม
ไปเฮา ขึ้นรถกลับบ้าน
ไปจอดกินเบียร์อยู่บ้านเด้อ ไปจอดกินเบียร์อยู่บ้าน
บ้านเจ้าอยู่ซ้ายหอย
ฮะ
ไปจอดกินเบียร์อยู่บ้านจะไปต่อบ่ล่ะ
บู
ไปกินเบียร์อยู่บ้านก่อนอยู่ฝั่งไหน
เอา
โอเคค่ะ คลิปนี้มีเบื้องหน้าก็ต้องมีเบื้องหลังนะคะ ไว้ไปพอกันบ้านเสียท็อปนะคะ สวัสดีค่ะ